เกิดอะไรขึ้นเมื่อเช้าฮะ
ลืมหงายหลัง
หงายหลังหงายหลังจากเก้าอี้เลยนะแอน
หัวแตกเลยเลือด
หัวไปเฉียดหัวไปถลอกเปล่าไม่ถึงกับแตกหรอกนะมาดูแผลสิฮะมีเลือดออกไหมเจ็บตรงไหนเขาลง
เนี่ย บวมเลยนะไหนวะเนี่ย จริงๆหัวแตกอะเนี่ยแต่ว่าไม่ถึงกับต้องเย็บ
มันถลอกเฉยๆประมาณนี้
ไม่แต่บวมมากเลยนะเนี่ย
ไอ้ยาน้องเกณฑ์ ฮะ ไหนหันมาบอกสิแล้วเจ็บไหม ยิ้มได้อยู่เลย
ตอนนี้หายเจ็บแล้ว
หายเจ็บ <laughs> นี่อันนี้เราจะต้องทำอะไรอ่ะ
แล้วจะเลิกสนได้ยัง
ฮะแอน
ล้างแผล
หลังแผล
เช็ดแผล
เสร็จแน่ ฮะ ไอ้ยาเจ็บไหมแสบไหม
ดูดิเลือดติดออกมา
ฮะ
แสบไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ แสดงว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าไม่เจ็บ
แต่มันก็เหมือนเจาะเป็นรูเลยนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ย
เลือดติดไม้เลยเหรอ
แสบไหม แสบไหม
ฮะ
ไม่ เย็นเย็น
ไม่หรอก ถ้าแตกมันจะเลือดมันจะไหลไม่หยุดไม่หยุดแอนอันนี้เหมือน แห้งแล้วมันถลอก
แต่มันก็ถลอกวงกว้าง
เฉยๆถลก
ถลอกวงกว้างดูสิ
เย็นเย็นไม่เจ็บ
ฮะไหนหันมาบอกสิเป็นไง
ตอนนั้นไม่เจ็บ
เย็นๆเหรอ งดสระผม งดสระผม2 วันดังนั้นก็งดเล่นด้วย2 วันเพราะว่าถ้าเล่นเมื่อไหร่หัวเน่าหัวแฉะ
วันนี้เตะบอลไม่ได้ มาเช็ดต่อ มา เอ้ยยังซ่ายังกระโดดอยู่นอนลงคว่ำลงมา
กระโดด
เอ๊ะ หันหนีทำไม
มันหาย
อยู่นิ่งๆ เย็นนี่
ใจไม่ออก
อันนี้น้ำเกลือเปล่าๆเหรอ
รู้ไหมนี่มันหายใจรูจมูกรูเดียวนะ
ฮะ อะไรนะ
หายใจรูจมูกรูเดียวอ่ะ
อ๋อด้านเดียวเหรอ
นี่
แล้วจมูกปิดปึ๊บปะเอาปิดหนึ่งอีกอันหนึ่งปึ๊กหายใจออกอีกไหม <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่ถ่ายเยอะเดี๋ยวสยดสยอง
ป้ามาดู นี่ป้ามาดูแผลก่อน เอ้ยคว่ำ
เอาแค่ดูว่ามีเลือดติดไม้ก็ใช้ได้ถ้าเลือดยังไม่พอก็เอาไม้ตีหัวอีกทีแอน
เกณฑ์ต้องคว่ำ คว่ำกว่านี้อีกนิดนึงมาตรงนี้ให้มันมี
นี่จะใส่อะไรบ้างอ่ะเช็ดเฉยๆเหรอ
ใส่เบตาดีนใส่เบตา
เบตาดีนโอ้ยแล้วใส่ที่หัวได้ด้วยเบตาดีนอ่ะ แสบ ทาเฉยๆนะ หัวเราะ หัวเราะคืออะไร
อย่าเพิ่งอยู่นิ่งๆได้หาแผลไม่เจอเนี่ย อยู่นิ่งๆนะ
ไอ้ยะ เป็นไง
แสบไหม
แสบไหม
เงียบเลยว่ะ
เป็นไงหายยัง
เป็นไงเอาลุกขึ้นมา
เจ็บ
ลุกขึ้นมาดูลุกขึ้น
ฮะ
อ๋อ
มาอย่าเพิ่งนอนหงายลุกขึ้นมาดูสิ
เจ็บ เจ็บ เจ็บ
บอก
หายเป็นยังไง
เจ็บ
เจ็บยังไงไหนบอกสิ
อ๋อ คือมันเจ็บหัวจังเลย
<laughs> เราทำไมต้องเดินท่านั้นเราเจ็บหัวเดี๋ยว <laughs> เจ็บหัวนี่มันยังไม่เจ็บหรอกมั้ง
อย่าเอาหัวไปนอนนะ
นี่วิ่งแล้วนี่ฮะ
เขากั้นอยู่จริงๆแผลตรงตามันก็จะแสบ
ไม่เป็นไรละมั้ง
ไม่ร้องไห้
ไหนๆก็ล้มอีกทีหนึ่งแล้วก็แล้วกัน
โอ้ยเด็กผู้ชาย
หัวเป็นรู <laughs> หัวเป็นรูแต่เช้า
ดูดิเนี่ยเลือดตัวเอง โอ้ยเลือดออกเต็มเลยเอาอีกไหมเอาอีกสักแผลหนึ่ง
เอาอีกไหมอ่ะ ไม่เอา เกณฑ์ bye bye แล้วลูกหันมา bye bye
เจ็บ
ต้องร้องไห้ไหมบอกเพื่อนๆต้องร้องไห้ไหมบอกเพื่อนๆ
ติดตามคลิปน้องเกณฑ์ด้วยนะ
ไม่
ไม่มองกล้องแล้วบอกติดตามคลิปน้องเกณฑ์ด้วยนะ
ติดตามคลิปน้องเจนด้วยนะคะ
bye bye ครับ
บ๊ายบายค่ะ